ใครบอกซีไม่แจกครับนี่ครับรถตั้งแต่เปิดเซิร์ฟแล้วก็วนกลับมาแจกแบบนี้เลยครับแต่เลือกได้หนึ่งคันนะแล้วก็ เอส สองพัน ก็มีครับล่าสุด เอส สองพัน มาแล้วฮะแต่ว่าต้องได้จากตู้นี้ก่อนนะแล้วค่อยจะอยู่ในตู้ถาวรนะครับโอเคหน้านี้เข้ามายังไงครับแล้วก็กิจกรรมทำยังไงไปดูกันเลยครับอันดับแรกมาที่ด้านบนขวานะครับคันเร่งเหยียบก้าวสู่ เจ ดี เอ็ม ด้านบนขวากดปุ๊บนะครับตรงนี้เลยครับกิจกรรมวันนี้นะครับอยู่ถึงวันที่นี่ครับสิบเก้าเดือนหนึ่งนะครับกิจกรรมนี้อยู่ถึงสิบเก้าเดือนหนึ่งนะรีบทำรีบเล่นนะครับเดี๋ยวกิจกรรมไปก่อนนะครับโอเคต่อมาครับเข้ามาดูที่นี่นะครับมันก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะก็อย่าลืมมากดรับรางวัลข้ามปีด้วยนะครับทางขวามือจะได้เพชรได้อะไรไปนะครับแล้วก็ตัวศิลาตัวนี้ก็ช่วยกันทำนะครับเหมือนว่านักแข่งทั้งเซิร์ฟต้องช่วยกันทำนะก็คือแบบเล่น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 ไปนะครับเพื่อที่จะได้เพชรต่างๆนานาตรงนี้นะครับนี่ฮะก็คือเนี่ยมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราวิ่งสามสิบกิโลเมตรหรือ ขับยังไงก็ได้เนี่ยอันนี้ขับสองร้อยกิโลเมตรก็จะได้นี่ครับห้าร้อยขับสองร้อยกิโลเมตรยังไงก็คือเข้าไปวิ่งนั่นแหละเนี่ยไป วิ่งแข่งไปทำอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเล่นนั่นนี่เล่น rank เล่นโหมดออนไลน์อะไรยังไงเล่นได้หมดเลยนะครับมันถึงจะรวมกันให้นะฮะอันนี้ก็เป็นแต้มส่วนตัวจะได้ได้ห้าร้อยเพชรด้านล่างนะครับแล้วก็เยอะกว่าห้าร้อยก็มีนะฮะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแต้มรวมของเซิร์ฟนะครับต่อมาครับกิจกรรมต่อมาครับ นี่ฮะ Clear Quest ครับตัวนี้ผมแนะนำให้ทำมากเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยเพชรนะครับก็ ยาวเลยครับก็คือสะสมประมาณเขาบอกว่าล็อกอินสะสมตรงนี้นะครับสิบวันครับ ก็คือสิบวันนั่นแหละล็อกอินสิบวันเสร็จปุ๊บคุณก็จะได้ของตามนี้หรือว่าทำ quest ตามนี้ไปนะครับก็จะได้เพชรมาทีนี้ถึงไฮไลท์ของเราครับรางวัลผู้โชคดีตรงนี้ครับคือตัวเกมเขาต้องการให้เรามาเล่นนะครับโดยการทำ quest เนี่ยเนี่ยกดคำว่ารับ coin ด้านล่างนี้นะปุ๊บนะครับมันก็จะเป็น ตั๋วอะไรสักอย่างนะฮะคือต้องไปเล่นแมตช์จัดอันดับทำ quest ล็อกอินสามวันล็อกอินสะสมนะครับใช้เพชรหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะได้สามตัวนะครับจากนั้นได้ตั๋วมาทำยังไงครับก็กดเปิดตรงนี้ครับนี่ฮะกดใช้นะกดคำคำว่าเปิดตรงคำว่านี้ฮะสีแดงๆนะครับแล้วก็ถ้าเราเปิดยังไม่ออกรางวัลที่มันเป็นสีทองแบบนี้นะครับตัวสีทองเนี้ยมันก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราดวงดีหน่อยเราเปิดออกสีทองตรงนี้นะครับเราก็จะปลดล็อกหน้าถัดไปไปเรื่อยๆนะครับปลดไปเรื่อยๆปลดไปเรื่อยๆนะครับผมจากนั้นครับหลังจากที่ปลดไปเรื่อยๆเสร็จแล้วหน้าที่สามครับเป็นหน้าที่ทุกคนรอคอยครับก็คือตรงนี้ครับ รถตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นมานะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่าได้ทุกคันนะ อยู่ที่ดวงคุณนะครับหนึ่งอันนะครับไม่รู้ว่าดวงคุณจะไปออกอะไรอาจจะออกรถถาวรก็ได้ครับอาจจะเป็น แซด โฟร์ รออยู่ อาร์ เอส เจ็ด รออยู่ไหมนะฮะหรือว่าคันอื่นๆก็ต้องไปรอลุ้นนะครับดวงคุณล้วนๆเลยนะครับหรือเผลอๆได้ เอส วี เจ อีกเม็ดนึงก็ได้นะฮะตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็เปิดไปเรื่อยจนครบนะครับก็จะได้ของตกแต่งนั่นนี่ไปนะฮะก็ตั๋วเปิดรถอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมี coin ไว้แลกชุดแต่งด้วยนะครับทุกคนนี่ฮะถือว่าปีใหม่ก็แจกยับยับเหมือนกันนะครับสี่ใครบอกว่าเกลือตรงนี้ก็แจกแล้วนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมารับเก้าหนึ่งแปดนะตรงนี้นะด้านบนขวานะครับกิจกรรมนะครับตรงนี้เลยนะครับเริ่มเดินทางปีสองพันยี่สิบหกกดรับเก้าหนึ่งแปดไปเลยแล้วก็จะได้เก้าหนึ่งแปดถาวรไปเลยนะครับทุกคนแบบนี้แหละครับ ส่วนใครที่อยากได้กุญแจแดงอย่าลืมจูนมิโกะนะครับสวัสดีครับ